โอ้อย่างนี้ไม่ work เพราะว่าเราต้องมานั่งดัด เวลาเวลาเราเราบิดบางคนบิดไม่เป็นเจ็บมือเราต้องหมุนก่อน
หมุนก่อน
อ่าหมุนก่อนหมุนก่อนปั๊บอย่าเอานิ้วสอดเห็นไหม
อืม
ที่คนบ่นว่าเจ็บเล็บเจ็บเล็บคือเอานิ้วสอด
อืม
เป็นใช่ไหม
เมื่อก่อนแรกๆแรกๆเจ็บมือ
เป็นป่ะ อ่าเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้
ที่บิดโอ้โหเดี๋ยวนี้ไม่เป็นแล้ว คืออย่างเงี้ยเดี๋ยวผมบิดให้ดูผมผมจะทำงี้ เดี๋ยว อ้าว เสียอีก ไอ้นี่ก็ดีนะ
เออ อ่ะพอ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  อ่ะ
อันนี้
เออ
เนี่ยผมบิดตัวนี้
เออ เออ อ่ะปืนปืนอย่างนี้ง่ายๆเราทำแบบนี้
มันก็เจาะ ปืนกระเจาะเลยใช่ไหม
ปั๊บหมุนนี่เลย
อ๋อ หนึ่งหมุน
พอหมุนนี่ปั๊บ
ตู้
อ่าพอเสร็จปั๊บเราเอาตัวนี้ข้าง เนี่ยเราเอาอย่าให้มันเท่ากันให้มันขนาดนี้แล้วก็ใส่อย่างนี้เออ
อ่า อ่าสอดเลย
อย่างนี้สอดแค่นี้แล้วก็แต่งแต่งเห็นไหมจะเป็นละ
แต่แต่จริงๆผมผมไปทำไอ้นั้นแรกๆทำยาก
เออ
เออก็แล้วแต่เราทำอันนี้ยาวหน่อยก็มันจะยาวกว่านี้
อ่าแล้วแต่เราเราเราจะทำตรงไหนยาวกระบอกเนี่ยตรงนี้อย่าให้เท่ากันแล้วที่จับเราจะทำยังไงว่า ให้มันยาวแค่นั้นเอง
โอเค
เออ
เดี๋ยวตอนนี้ออก
อ่า
เห็นไหม ผมว่าออกก่อนบิดจะได้หน่อย
อ่ะ จะทำไงจะลองใหม่เหรอ
อันนี้ได้เหมือนเดิมแต่ว่าลองลอง
ลอง อ่ะ อ่า
แสดงว่าถ้าอยากอยากเล็กหน่อยก็
อืม เออ
เหลือหน่อยหนึ่งก็
เออเออแล้วแต่เรา
เหลือเหลือหน่อยหนึ่งก็โอเค
เออแล้วแต่เรา
ก็เริ่มยาวขึ้น
อ่าอ่า อ่าสอดใส่เข้าไป แล้วแต่เราจะสอดทางไหน
ปกติ เอาอันนี้อันนี้อันนี้สั้น มันจะสั้นกว่านะ
ดึงทางนี้เข้าท่านเดี๋ยวจะได้ง่ายกว่าอ่ะมา ปั๊บ เรา เอาทางนี้ปั๊บเอาทางนี้ใส่ใส่ก่อน
อ๋อเอาปืนมาตูดใส่
เออตูดใส่มันจะได้เห็นไหม
อ๋อ
เออ
ตูดใส่ดีกว่า
อะไร ตูดใส่มันจะไวอย่าเอาหัวใส่
เออ
อ้าวนี่ผิดแล้วเนี่ยข้างบนยาว
อ๋อ
เออ
เอาตูดใส่
เออตูดใส่
เสร็จแล้วก็คว่ำดิ
เออ
นะ คว่ำแล้วเอาตูดใส่
เออ
โอเคเนี่ยอันนี้ได้ยาวหน่อย ตัวนี้ รวมนี่นะ แล้วก็การบิดตัวนี้ แล้วก็ทำไปแล้วมันก็คล่อง
เออนั่นแหละ
แต่ไม่ตรงนะตรงนี้เนาะ
แต่ ลูกโป่งต้องเปลี่ยนที่ใหม่ละ
อ๋อ
มันไม่
ไม่ work
ไม่ work
คือไปแล้วไม่ตรงถ้าตรงปุ๊บมันก็ดี
เออถ้าตรงพุทธเราจะไว
นะอ่ะให้คืนเสร็จแล้วไปแล้วลูกหนึ่ง
ทีนี้ ดอกเออถ้าเป็นดอกไม้หกแฉกเนี่ยเราเราเป่าขนาดนี้แหละ เราเดี๋ยวผมทำให้ดูเป็นตัวอย่าง
เอาถ้าไม่เป่าเต็มไปก่อนนะ
ถ้าดอก ไม่ไม่ไม่เต็มถ้าหกแฉกถ้าเต็มเนี่ยมันจะดัน เวลานั้นเราไล่ก่อนเห็นไหม
อ๋อ
เราไล่เอาเพื่อให้มันเบา
ผมผมใช้วิธีเป่าเต็มแล้วปล่อย ต่างกันยังไง
ก็แล้วมันก็ช้าเข้าไปอีกอะดิ เออเราคำนวณเลยไม่ดีกว่าเหรอแล้วก็ดึงเอามาปั๊บ
อ๋อ
ดึงปั๊บ หมุนนี่ที
อืมอืม
หมุนที่นี่ หมุน ปั๊บ แล้วก็หมุนปั๊บนี่คือหกแฉกหกแฉกนี่คือความสวยงาม เห็นไหม
อืม
อ่ะท่านเป่าไมค์กันเด้
ผม
ถ้าสี่แฉกก็คือธรรมดา
อันนี้อันนี้อันนี้หกนะหกนี่สวยกว่า
นี่หก อ่าอันนี้คือตกแต่งไง
ชู
คือ
ชูหน่อยที่หกแฉก
หกแฉก
เออ
อันนี้หกแฉก
ลองลองทำลิ้นดูดิลิ้นกี่แฉก
เล็บ
โอ้แฉกสองแฉกเลยนะ
สองแฉก
อืม โอ้ย เยอะไหมเนี่ยเมื่อยมือว่ะ
ไม่ต้องเต็มประมาณนี้นะ
เออพอ
บ้าเอ้ย
เอาไป
เอาก็เอาขามาก็ไม่เอาไอ้นั่นมาหาม
เห็นอาจารย์บท
ก็ไม่รู้มันไม่บอกว่าจะถ่ายเนอะ
เอาแล้ว
นี่ที่นี่เราก็หมุนทางนี้ถ้าเป็น
บอกว่าจะ
อ๋ออันนี้อันนี้
หกแฉก
ถ่าย
อันนี้ทำก้านมันก่อนฮะ
เออทำก้าน ปั๊บทีนี้เราก็คือทำเกสรมันเห็นไหมท่าน
ไอตัวเกสรนี่บีบใช่ไหมบีบบีบบีบ
เออ บีบเห็นไหมปล่อยถ้าหกแฉกเนี่ยมันจะสวยแล้วเราค่อยแต่งลงกระถาง
อืม
ใบแล้วก็ทำต่างหาก เออแล้วเราเราก็ทำให้งอนิดนึงมันจะสวย
ต้องต้องทำไวๆมันถึงจะน่าทึ่ง
เออ
เออ โอ้ยกูกำลังจะพูดว่าไอ้บิดบิดบิดทำหน้ามันไม่แตกเพราะอะไร <laughs> นึกในใจแม่งแตกเลยเนี่ยมันไม่มันไม่มี
มาอ่ะโอเคเอ๊ะทำแฉกไอ้ไอ้นั่นแค่ข้างล่าง
อ่าเป่ามา เดี๋ยวจะทำ เดี๋ยวจะทำให้ดู
อันนี้ทำทำทำก้าน
มันมัน
อ่า
แล้วทำอะไร
มันต้องจำได้นะว่ากี่แฉกแล้วมันไม่แตก
อ่าคำนวณ
ต้อง คำนวณว่าให้อย่าให้ลมมันเต็ม
อันนี้ทำทำก้านแล้วทำอะไร
อ่า อ่าถ้าทำก้านเอามา
ใช่ไหม ฮะ
อ่าทำก้าน ถ้าท่านจะทำให้มีใบท่านทำฝั่งนี้
ประมาณนี้นะ
ลมมันจะออก ถ้าท่านจะมีใบนะต้องทางนี้เนี่ยต้องหมุนให้เป็นเกสรก่อน
อืม
อ่าแล้วก็ยัดเข้าไปเออเนี่ยนะยัดเข้าไปอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็ใช้
จะให้กล้องดู
อันนี้นะครับ
อืม
โอ้ก็
<laughs> นี่ ทีนี้เราก็ทำใบอย่างนี้ เสร็จอ่ามันก็จะสวยงามนี่ถ้าเราทำใบแบบนี้ถ้าทำใบด้วยต้องเกสรต้องอยู่ฝั่งนี้ ถ้าท่านทำแบบนั้น
อ๋อหัวอยู่นู้น
แรงดันของลมมันเยอะมันก็จะแตก
มันจะเผื่อ ไอตอนตอนแรกไอตัวไอตัวที่อันนี้เรียกอะไรนะ
อ่าเกสร
เกสรถ้าเกิด อ่าตัวแรกมันก็ไม่
เกสรเหมือนกันเอาฝั่งนี้
แต่เกสรเหมือนกันอะฝั่งนี้
อ่าแต่ทำใบไม่ได้ถ้าทำใบปุ๊บลมดันแตกเลย
อ๋อรถดันแตก
อ่าเอาเป่าสีชมพูมา
มีสิทธิ์อะไรสั่งผลเนี่ย
อืม อ่าแล้วก็
อ๋อนักเรียนนักเรียนนักเรียนเออนักเรียนต้องเคารพครู
เอออย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเขาเรียกเรียกมุก
เคารพครู ฮะ
อย่างเงี้ยเขาเรียกมุกมันมันคือต่อหน้าต่อตา
โอ้อันนี้ก็มุก
อ่าถ้ารับหลังมันไม่ใช่มุก
อ่าอันนี้
เอาเป่ายาวหัวใจอันนี้
ขนาดไหน หัวใจอ๋อหัวใจเคยทำเป็นแล้ว
อืม เอาไม่เคยแต่จะทำประกอบให้มันสวยไงเอาปล่อย
ประกอบ
เอิม
กัน
ไอ้วัดมันไม่ถามเลยว่าบิดบิดที่มันไม่แตกก็เพราะว่าหนึ่งมันมันต้องต้องเหลือไว้ให้ลให้ให้
เนี่ยนะ เหลือ
อ๋อ
ลูกโป่ง
ลม
อันนี้หมุนหมุนหมุนไว้เยอะเลย
มันเดิน
อ้าวหมุนทีนี้เรา
มันต้อง
ผมล็อกเดียวเลยได้ไหมมันปั๊บปั๊บ
มาทำ อืมแล้วแต่
อ๋อแล้ว
อันนี้เรามาทำทำนี่ก่อนก้านก่อน
หัวใจ
อ่า
แล้วเราก็มาดัดอย่างนี้
อ่า
มันถึงจะหัวใจถึงจะเป็น
อ่า อ่า
ปั๊บมันจะตรงเป๊ะเลยเห็นไหมเราก็แต่ง
ผมทำวิธีนี้นะผมทำวิธีนี้ปั๊บปั๊บนะ
เราก็แต่ง อ่ะ
ปั๊บนี่อย่างนี้
แล้วแต่
ทำผมบิด
เออ แล้วมันออกมามันสวยไหมล่ะ
สวยสวยอยู่
อ่าสวยสวยนะสวยอย่างนี้นะ
สวยโอ้เบี้ยวไม่มันรอยเดิมมันมาอยู่
สวยอย่างนี้นะ
อ่ะ อ่ะไอ้จริงๆเมื่อกี้ทำแบบไหนนะทำแบบนี้ก่อนเลยใช่ไหม
เออสวยแบบนี้ไม่ผ่านนะ
อ่ะเอามึงบอกเขาดิให้เขาเขาทำดูอีกทีดิเอ้ยมึงก็ไปเล่นก่อนนะแล้วเมื่อไหร่มึงจะรู้อ่ะ
อ่าตรงนี้
แน่แน่
อันนี้
เออ
เสร็จปุ๊บ
ทำ
เออ
เราก็ยัดใส่เข้าไปตรงนี้
เออ
อืมยัดเข้าไปปั๊บ
เออ
เราให้เกสรมันอยู่ตรงนี้เห็นไหมมันก็จะสวยเราให้เด็กยางงี้
เออ
เออ
เออเห็นไหม
แสดงว่าตัว
ตัวนี้ต้องปล่อยไว้
ตัวปลายอยู่นี้
ตัวปลายอย่างนี้
ปลายอันนี้ปลายถุงยางเหรอ
อืม
อ่าปลายถุงยางเฮ้ย อ่ะอันนี้
อ่าเอาแบบเดิม
เออเวลาทำ
เสร็จแล้วมันจะแข็ง
อ่ะ อ่ะทำหมาดิ
อ่ะ
อ่า ไม่ใช่อุ้ยเอามา
อ๋อ ทำลูกโป่งใช่ไหม
น้ำลูกโป่ง
อีกเยอะไหม
อืมนิดเดียว อ่า
ไอ้ดอกไม้
ทำหมาอ่ะเดี๋ยวผมจะทำให้ดู อ่าถ้าเป็นโอเคพุดเดิ้ลแค่นี้พอเพราะว่าถ้าพูดเอา ถ้าพุดเดิ้ลถ้ามันยาวไปมันไม่สวย
พอ
อืม
อ๋อ
อ่าพุดเดิ้ล เออพุดเดิ้ลจะทำแค่นี้พอ
อ๋อ
ปั๊บ ปั๊บ
สอง
ปั๊บ
สาม
ปั๊บ
สี่
อ่านี่คือปั๊บ
สี่อันนี้สี่
เนี่ยพุดเดิ้ลมันต้องต้องมีอย่างนี้อันนี้พุดเดิ้ล
คอ ไอ้ขา
เออปั๊บ นี่ หนึ่งปั๊บ
อ๋อที่เหลือนั่นคือหาง
อ่าหางต้องไล่มาให้ได้ครับ
อ่า
อืม
ถ้าเราใหญ่ไปพุดเดิ้ลนี่จะไม่สวยเลย
ใช่
นี่หางมานี่ปั๊บ
เออ อ่ะชูหน่อยชูหน่อย
นี่พุดเดิ้ล
เออ เออเห็นไหม
เอ
ไม่ไม่ชูให้หน้านี่หน้านี่เทียบกับหน้า
อ
โอ้หามือไอ้มึง
เราจะได้หน้าเหมือนหมา
มันมันขอเอาทุกมุก
กู
เอาก็หน้าหมา
กูเมื่อยมึงกูมุกูเมื่อยมือนะมึงบอกก่อน
คนหน้าหมา เออ
อ่า
เออ
นี่คือพุดเดิ้ลอ่า
ให้รู้วิธีก่อนดิ
วิธีเห่า
อ่า
อย่าเพิ่งเล่นดิ
อาจารย์เมื่อยมือ
แม่งเอ้ย
อ่าเป่าเป่าอีกทีหนึ่ง
อันนี้ฮะ เป่าอะไร
อ่า
นั่น
แบบนี้
ฮะอ๋อเป่าแบบ
เออ
เวลามึงขึ้นเวทีมึงเล่นแบบนี้มึงจะสนุกมากเลยนะ
ไม้ โอ้เหรอ
มึงขึ้นเวทีมึงแปลกทุกที
เนี่ย อย่าไปพูดเดี๋ยวจะเข้าไปดู
เขาเข้าเนี่ยให้มึงได้ยินทุกวันไง ด่า
โอ้โห
กูเป็นคนตัดต่อเองกูตัดออกได้
เออเนี่ย
ไม่ตัดต่อแม่มหรอก
อ่ะ
บ้า
อ่าพอเสร็จปุ๊บ
ให้พรมันทุกวันน่ะ
อืม
ยกใส่ไปทั้งก้อนนั่นแหละ
อ่า เสร็จปุ๊บ
แม่งขึ้นขึ้นเวทีทีแปลกทุกที
เราก็ทำเหมือนเดิม ทีนี้เราก็ทำเหมือนเดิมจะทำให้ดูว่านี่คือพุดเดิ้ลอย่าเป่ายาวเป็นอันขาด
อ๋อเป่าพอดีพุ่ม
ถ้าเป่ายาวปุ๊บไม่สวยพุดเดิ้ล
อืม
อ่า
อืม
เป่าโยงได้นะ
ต้องอ่า
สีหนุ่มก็ได้
มัน
เป่าโยง
มันจำไม่ได้นั่นน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมัน
ได้ได้ผมทำเป็นหมดแล้วอยู่ในรูป
ไม่ทำเป็นอยู่แต่กำลังมาทวนเสร็จปั๊บอันนี้คือตัวผู้
เป็นอยู่ กำลังมาทวนตัว
อ่ะชูชูหน่อย
เราก็ยัดเข้าไปนี่
ผู้ยัด
เออตัวผู้มีจูเห็นไหม
อ่ะอ่ะชูหน่อยชูหน่อยข้างๆอีกหันข้างๆเออ
อ่าอ่า เออ เออไอตัวผู้นะครับ
เออ
เอออันนี้ตัวเมีย
ตัวตัวเมีย
เออ
จิ๊กจิ๊กจิ๊ก
จัน
เออนะ
เราไปอย่างนั้นโอ้โห ขอตัวเมียผมได้ไหมไม่ต้อง จะพูดไม่ต้อง
โอเค
เอ้ยมึงอย่าเพิ่งเล่นดิมึงเอาวิธีทำก่อนดิ
เดี๋ยวแทน อ๋ออันนี้อันนี้แบบนี้นะโอ้ไอ้ตัวผู้ยัดตัวนี้เองเนาะ
มันไม่ได้ขา มึงไม่บอกกูอ่ะมึงบอก
อ่าโอเคเอาทำ
โอ้
เออเอาวิธีทำก่อน
เอาอันนี้หมาตัวผู้หมาตัวเมียแล้ว
อืม อ่าทำจะสั่งแล้วนะที่ผมนั่งดูแล้ว
เอานั่งนั่ง
เออน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวใส่รถไปแจกตามสี่แยกไฟแดงน่ะไปแจกที่เด็กที่
อืม
อ่า
ตึกอ่ะ
นี่นี่จริงๆมันดอกไม้ดอกไม้ดอกไม้
เดี๋ยวพูดเล่นก่อนเดี๋ยวมันเถียงครูอีก
นิดเดียว
เออนั่นน่ะนั่นน่ะมันเป็นงั้นน่ะ
พุดเดิ้ลจริงๆนะพุดเดิ้ล ได้อยู่พุดเดิ้ล
ได้อยู่แต่ให้มันสวยไง
บ้องหูเลย
ถ้าเป็นคุยใหญ่ถ้าเป็นดุ
แต่หิ แต่หิวข้าวแล้วกินข้าวก่อนไหม
สอนไปก็ดุไป
น่ะ
ไม่กินข้าวก่อนดีกว่า
ผม ดุที่ไหนล่ะผมไม่ใช่หมา
เอาเหรอ
อืม
เอาก็เห็นเห็นเห็นกินเพชรดีกีอยู่
อืม
อืม
เออขนาดนั้น
อ๋ออันนั้นลองดู
ไม่ต้องทำคืบหรอกมันเหมือนของตัวเอง
โอเค
โอเคเออ อืม
สอง วิธีทำสาม
อืม
ทำสี่ก้อนนะครับสี่ก้อนเพราะฉะนั้นเราจะเห็นสี่ก้อนเห็นไหมแล้วก็หมุนไปที่คอ
อืม เออเออทำ
ขี้เหรอ
มันจะเหลือหน้าอย่างนี้อ่าต่อไปทำคอ
ขี้หมาขี้หมาเหรอสี่ก้อนน่ะ
รับมุกสิโอ้
ทำคอทำคอ
มันไม่กล้ารับผมหรอก
ทำคอ คอเสร็จใช่ไหมอ่าต่อไปจะเป็นทำขา
เออ เดี๋ยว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 ขอค้านคอยาวไป
ไป ไป
คอยาวไป
นั่นเห็นไหม
อ่า
อืม
อ่า
คอสั้น
อันนี้ อ่าคอสั้นๆโอเค
ปากดีขึ้นเวทีทีไรแปลก
แล้วก็ ต่อไปจะทำขาขาจะสี่ก้อนเหมือนกันแต่เล็กนิดนึงสอง
อ้าว เก่งอยู่นอกเวทีแหละ
ๆอืม
สาม
อ่า
สี่สี่ก้อนแล้วหมุนสี่ก้อนเข้าด้วยกัน
อืม
นะเข้าเข้ากันปั๊บมันก็จะเป็นขา
อืม
อ่าเริ่มเป็นขาหน้าแล้วนะอ่าต่อไปก็จะเป็นตัว
อืม เป็นตัว
อ่าตัวจะจะเหลือเท่าไหร่สองสองนิ้วโอเคประมาณนี้เนาะเอาตัวนี้นะ
ประมาณสักสองนิ้ว อ่าโอเค อ้าวเหมือนเดิม
เหมือนเดิมทำขาสี่ก้อนตอนนี้จะทำตัวแล้วนะ
อืม อืม อ่า
ขาสี่ก้อนก็หนึ่งก้อน สองก้อน สามก้อนอ่า แล้วก็สี่ก้อน อ่าแล้วหมุนเข้าหากันเป็นขาปั๊บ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 เนี่ยแล้วก็ปั๊บ
อืม
มันจะเหลืออันนี้ไม่ถูกเพราะว่าอันนี้ขาขึ้นอันนี้ขาลง
นะ
เออมึงมึงมึงไม่ต้องเล่นมากสิมึง
เพราะฉะนั้น หมุน หมุนขา
บิดไป
เอาเอาวิธีทำไปเรื่อยๆมึงได้ทั้ง
หมุนขาปั๊บนี่ปั๊บ อันนี้หมาตัวผู้ใช่ไหม
กูจะวางแล้วนะเนี่ยเมื่อยมือ
เอาหาง เอาหางจุกตูดใช่ไหม นี่หางจุกตูด
เอาอันตัวเมียก่อน
เอาตัวผู้ก่อนดีไหม
เอาเอา
เอาตัวผู้
เสียงอาจารย์อีกแล้ว
อ่าทำไปทำไป
อ่ะ
มันจะมาหาวิธีทำมันจะมาเล่นเนี่ยเนี่ย
เอาตัวผู้
อ่า
โอ้ยนอ
เอาหมดเอาหมดเอาหมดอ่า
โอ้โห
เออ
ทำไมทำไมมัน
กล้องเอามา
เอา นั่นแหละ
จะตั้งไม่ได้
ท่านก็แต่งตั้งให้ได้ดิเออ
ไม่ใช่ อ๋อ
เอา เอา แต่งหน้า
มันไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่
เออก็นั่นน่ะสิ
ก็มึงเล่น มึงไม่ตั้งใจอ่ะมึงเล่นอ่ะมึงอย่าเล่นเนี่ยมึงมาแล้วมึงอย่า
อ้าวทำไมหำออกข้างนอก
เราก็หามึงออกข้างนอกทุกวัน
โอ้โหหำหมา
ก็เพราะมึงหามึงออกข้างนอกนี่แหละ
เออเนี่ยได้แล้วพอได้นะโอเค
โอเคเอาเอาตัวเมียสิ
พูด
ก็หางยาวเลย
พูดแล้ว เรื่องจริงแล้วมึง
เออ อ่า
เออ อ่ะ
อ่าโอเค
โอเค
อ่ะเอาตัวเมียทำสวยๆเอาชมพู
อ่าต่อไป ตัวเมียตัวเมียชมพู
เวลาเราจะทำตัวอะไรเนี่ยเราเลือกสีลูกโป่งสำคัญนะเพราะว่ามันจะดูสวย
อืม ครับ
อ่าหมาเนี่ยชมพู
ชมพูหมาตัวเมีย
อืม
อ่า
ชมพู
สีแดงก็ได้ถ้าตัวผู้เนี่ยต้องสีอื่น
เมียเรา อืม อันนี้หมาชมพู
อืม
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอะไรนะ
อ่ะ
แล้วแล้วนี่หมาอะไร
อันนี้หมาตัวผู้ พอละโอเค
อ้าวทีนี้ทำ
แล้วก็หมุน อ่ามัดจับจับจับโอเค
อืม
มันยังไม่เป็นหมานะเพราะเรายังไม่บิด
เออ
พอเริ่มบิดหมาก็อ้าวหน้ามัน
เออ
อ่าหน้ามันที่สองสามบิดมาสี่ก้อน เอาพี่จิ้มหยุดเลยเหรอ
หายดิ
อ๋อถ่ายอยู่ถ่ายได้ไกลเหรอ
โอ้ ไม่ต้องห่วงหรอกเจ้านั้นก็ถ่ายจอมถ่าย
อ๋อจอมถ่าย
เออ อ่ะ
อ่ะ
คอยาวๆคอยาวไม่สวยเอาใหม่ โอเคอ่ะอ่ะลองดู
มาใช่ไหม เอาลองดูก่อน ขาหนึ่ง
อืม
ขาสอง ขาสาม ขาสี่
อ่า หมุน อ่า อ่ะอย่าเพิ่งทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวค่อยแต่ง อืม เดี๋ยวจะรู้
หนึ่ง หนึ่งสอง
อ่า
สาม สี่
เวลามัน ทำแล้วเออมันไม่สวยตรงไหนจะได้รู้ว่าเออมันพลาดตรงไหน อ่า อ้าวหาง
หางหาง บีบไปก่อนใช่ไหมหรือปุ๊บ
อืม
บีบไหมบีบแล้วม้วน
ไล่ขึ้นเลย
ไม่ชอบไล่ไม่ขึ้นตรงนั้นเองที่ปัญหามันโดน
อ่ามาเดี๋ยวจะดูทีหนึ่งนะปล่อย อืม วิธีไล่จับนี่เห็นไหม
จับบีบลมไว้ก่อนใช่ไหมไป
อ่าบีบไว้ลมไว้ก่อนจะไล่ไปเรื่อยๆ
ผมเคยไล่ ไม่ไป
ไม่ไปไม่ใช่ไก่
ได้นะมันก็จะเนี่ยนะมันก็จะ
ปล่อย
เราจะรู้เลยว่าเออมันทำได้สัดส่วนมันจะสวย อ่าอันนี้คอยาวเห็นไหม
อันนี้
คอใหญ่ไปนิดนึงพุดเดิ้ล
อ๋อ
อืม
คอใหญ่ลำตัวสั้น
เออ
ลำตัวสั้น
อืมนั่นแหละ
ก็ของมันสั้นอ่ะ
หมาพิการ
อืม
ของมันสั้นป้อมป้อม
นี่นั่น อืมอันนี้ยัดใส่โอเคอันนี้พอได้แล้วตัวเมีย
เอาลอง อ่าพอได้
ก็เพราะก็เพราะมันป้อมป้อมเนี่ยถึงถึงมันแตกกระจายอยู่เนี่ย
อันอันนี้หัวโตก้นป่อง
อ๋อหัวโตก้นปอด
หัวโตก้นป่อง
อ่ะ
ทีนี้ทีนี้เสร็จตัวผู้ตัวเมียแล้วใช่ไหม
อืม
ผสมพันธุ์นะต่อไปนะ
อืม
เฮ้ยอย่าเล่นดิ
<laughs> คุณเหนื่อย
เอ อบ้า
เอาเถอะ
มันมันบอกมันบอกผมสักคำนะว่าเอามาถ่ายเนี่ยมันไม่บอกเลยบอกไปส่งผมหน่อยแหม
อ่า
เออ
เอ้ย
เอา
ผมฮะ
อะไรอยากได้อะไร
เอ่อ เมื่อกี้ก็ ปืนแล้วดอกไม้แล้ว
อืม อืม
แล้วก็โอ้ดาบดาบดาบ
อ่ะดาบดาบจะทำสองสามแบบให้
ดาบถ้าเป็นดาบ ดาบแบบสองอ่า
อ่าโอเค
ดาบสองสามแบบ
โอเค
กินข้าวก่อนดีไหมหรือว่า
อ่ะเดี๋ยวทำให้ดาบก่อนทำดาบทำดาบ
เออ มึงทำให้เสร็จก่อนเถอะ
เออ
จริงๆหิวนะ
เพราะว่า
ไม่หิว
จะรีบรีบไหมล่ะ
เพราะว่า เออทำดาบก่อนเพราะ
มันจะรีบจิ้มจะรีบกลับไหมล่ะ
ผมไม่รีบกลับหรอกผมอยู่ที่นี่บ้านผมอยู่นี่
อยู่นี่ไม่ใช่เหรออ๋อ ต้องถามผม <laughs> ถามผิดคน
เนี่ยมันมันเล่นดีนะแต่ว่าพอขึ้นเวทีมันไม่เป็นอย่างนี้นะ
เก่งใส่สูทแล้วเก่ง
แป๊ก
เออ
แป๊กใช่ไหมอาจารย์
ขึ้นเวทีมันก็ล่วงทุกทีอ่ะ
เมามั้งเลยล่วง
มันไม่เมา
เอ้ยแต่แต่เขาไปเล่นกับผมสองคนฮานะ
ไม่หา
ไม่งั้นต้องมีคนเขี่ยขาเขาเขาเลยล่วง
เออ
อ่า
เออฮาเขาเล่นเป็นฤาษีอย่างเดียวผม นี่นะนี่นี่คือ
ฤาษีห้าเลย
ตอนนี้เขาไม่ให้ใส่แล้วฤาษีอ่ะน่ะ
อะไรฮะ
หน้าอกมันน่ะเขาสั่ง
โอ้
คนนั้นแหละสั่งอย่าเอาชุดฤาษีมาเล่น
อันนี้นะนี่คือดาบอีกอย่างหนึ่ง
เอาไปกินไม่หมุนก่อน
ไม่ไม่จะทำเป็นตัวอย่างก่อนยังไม่สอนอันนี้ดาบอีกอย่างหนึ่ง
อ๋อ
ปั๊บเราทำอย่างนี้แล้วก็แหย่อย่างนี้
อืม
อ่าปั๊บมันก็จะเป็นแบบนี้
อืม
อ่าเอาสูงมา ข้าพเจ้า
อ่า <laughs> ล่วงโอ้โหโอ้โห
ฆ่าข้าทำไม เจ้าฆ่าข้าแล้วกัน
ไอ้บ้าเอ้ย
จะไปยังไง
อาจารย์เมื่อยมือแล้ว
ทำไมเจ้าโหดร้าย
ไอ้วัด
เออโหดร้ายอย่างนี้
แต่ไม่เจ้าโหดร้ายเช่นนี้
โอ้โห
อาจารย์จะเตะแล้วนะ
โอ้
เล่นฆ่าฆ่าเสียแล้ว ดาบยังไม่
ข้ายังไม่ทันได้สักลายมาเลยหลวงพ่อยังไม่ลง
เออเรียกสักเลยแล้วเจ้าเล่นฆ่าฆ่า
อาคาอาอาคาระเลย
คาถาอาคมเจ้าฆ่าฆ่าแล้วข้าจะอยู่ยังไงอ๋อ
โอ้ลือ โอ้มุกฤาษีเล่นไม่ได้แล้วใช่ไหม
หน้าคนสั่งนั่นน่ะหน้าอกน่ะ
ได้ก็ขอเขา
โอ
ของเขาอ่ะมันเอา
้
ขอขอ
เขาเอาเขามาเล่นน่ะ
เรายังไม่ได้ขอแบบใส่ชุดอะไรอย่างงี้นะ
อ๋อโอเคโอเค
แต่ถ้าขอเขาก็ได้
ทำไม่ถูกพิธีซะ
อืม
เดี๋ยวเล่นเล่นไม่ดีชักบนเวทีผมช่วยไม่ได้นะ
มันชักตลอดแล้วเนี่ย ชักจนกระเจิงหมดแล้ว
อันนี้
อืมอ่ะอันนี้อีกอย่างหนึ่งอันนี้จะเป็นกระบี่
เอาไม่ใช่มีแค่กระบี่เมื่อกี้ หรือพัทลุงเมื่อกี้นี้
นั่นล่ะ
มันเป็นพัทลุงอันนี้อ่ะดูก่อนดูก่อนจะเพิ่งเล่นอ่า
หนึ่งสองสาม
นี่อีกอย่างหนึ่ง
ไหน
อ่านี่
ไม้เมื่อกี้เมื่อกี้
ไม่เดี๋ยวทำให้ดูเป็นตัวอย่างก่อน
โอ้ยมั่วแล้ว
อืม นี่อย่างหนึ่ง
หน้าแตกจังเลยอ่ะเสียวหู
อันนี้กระบี่เหรอ
อุ้ย
อ่ากูว่า ว้ายเสียวหูอ่ะ
ดึงทำไม
ไม่ใช่ก็จับดูจะถามทีละขั้นตอนก็
ก็
เอาบอกมาใหม่
เออ เอาไม้เป่าไม้
อ่ะเป่าโอ้
อาจารย์อย่าทักสิ
โอ้มันเสียวหูไงแหวกแหวกแหวก
เสียงนี้มันเสียงนี้มันบอกเลยว่านี่มันกำลังจะแตก
กูไม่เคย
ใช่
เออเสียงมันเหมือนจะแตกอ่ะ
โอ้โห
มึงอย่าเป่าตึงดิ
พอพอพอ
พอแล้ว
อ๋อ
หมุนก่อน
ปั๊บ
จะทำทำอ๋อ
ทำนี่ทำหางมันเอ่อ
ทำทำกระจุกก่อนใช่ไหม
ทำจุกก่อนแล้วเสร็จปุ๊บอย่างนี้
อ๋อ
อย่างนี้ อย่างนี้ ปั๊บแล้วก็มาอย่างนี้
อันนี้มันเหมือนหำ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งสิ
ไอ้กระบี่เหรอ
เออกับอันนี้ยาย
ไอ้กระบี่
นี่มันสั้นไป
มันสั้นก็นั่นแหละบอกสั้นไป
อืม น่า
อย่ามาฟันข้าอีกนะ เจ้าข้าข้าด้วยดาบใช่ไหม
ถ้าไม่ยอมนะคะเสียเลือดไปเยอะแล้วนะ
โอ้ย โอ้โหแต่ดาบอันนี้ยังก็ยังเก็บอันนี้ใช่ไหม
อ่ะ อ่าสองอย่างอ่าทำก่อนเดี๋ยว ถึงเวลา
กินข้าว เดี๋ยวหยุดเบรกแป๊บหนึ่งโอเคเดี๋ยว
ไม่ไม่ไม่ได้ไม่เบรก
ฮะ
ไม่ได้ไม่เบรก
เออทำเบรกแล้วเขากลับบ้านแล้ว
กลับไปนะยังไม่ต้องร่วมงานกันอีกเยอะ
ไม่เบรกรถมีแต่คาร์ด ไม่มีตังค์ไปเปลี่ยนสายเบรกเท่าไหร่นะแปดสิบแปดบาท
แหม่
ตั้งตั้งใจทำงานหน่อยน้องเอ้ย
ตั้งใจ
อันนี้ทำให้ยาวเดี๋ยวอันนี้อันนี้กระบี่เหรอ
อ่า
ไอ้นั้นอันนั้นดาบธรรมดา
ผม ผมไปสอนเมเจอร์เนี่ยผมคิดเป็นชั่วโมงนะ
เออนั่นแหละแล้วคิดกับมันเลยมันมีตังค์
แล้วอันนี้คิดเป็นอะไรอันนี้คิดเป็นเดือน
ไม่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 ใช่อันนี้เกือบถึงชั่วโมงปิดก่อน
ที่เป็นนาที
มันจะได้ไปถึงชั่วโมง
มึงที่มึงเล่นมึงอ่ะ
ฟรี
เขาคิดหมดอ่ะมึงมึงมึงไม่ตั้งใจนะมึงก็คิดหมดเลยถ้ามึงตั้งใจเขาไม่คิด
โฆษณาไว้หมดแล้วนะเนี่ย
อันนี้โทษโทษนะฮะ
เออ ถ้าถ้า
เร็วเร็วเร็วดิ
ถ้า
ถึงชั่วโมง
ถ้ามัน
ไหนหมุนไม่จะ
ไม่จะทำอะไรก่อน
เออนั่นแหละ
ไอตัวนี้ก่อนตัวนี้
เออ ไหนตัว
ไม่ไม่กระบี่กระบี่กระบี่
กาบีตัวไหนเอามานี่
ไอ้กระบี่ทำง่ายกระบี่ทำง่ายผมสอนยังได้เลย
อืม
ไม่กระบี่ผมรู้แล้ว
เอา
เอาแผนที่มากลางเห็นพัทลุงก็เจอกระบี่
นี่อ่ะอย่างนี้ไง
พัทลุง
แล้ว
นี่ใช่ไหม
ชายทุย
หมุน อ๋อมันอ๋ออย่างนี้ใช่ไหม
อืมอ่าเออ
แล้วก็หมุนเป๊บแล้วก็เข้าไป
อย่าอ๋อเหมือนเขมรจัง
ฮะ
เออทำไมพูดเหมือนเขมรจัง
อ๋อแค่ไม่ก็แค่ไม่เริ่มได้เรื่องราวส้มจะรู้
โอ้ใหญ่นาบาจุกะแววบาพูน
เหมือนเหมือนเหมือนไม่เหมือนน่ะเหมือนไม่เหมือนเมียคนปัจจุบันนี่มันก็บอกว่า <laughs> ผีเขมร
ส้มจุกะโมไม่ได้จุกะจุกะ จะจุกะจุกะโมน่ะไม่ได้จุกะจุกะ
อ่ะอุ้ย
ต่อไป
เอาต่อไป
อาจจะทำอะไรก็ทำไป
ทำกระบี่
กระบี่
อ่ากระบี่
อืม
เดี๋ยว
อ่า
มึงไปเปิด
อ่า
นี่นี่
ฟังเอานะเนี่ยในเนี่ยมีทุกอย่างอ่ะ
ข้างหนึ่ง หนึ่งใช่ไหม
เออ
อ่าต่อไป
อ่านี่
ก็ทำนี่
เอออัดตรงนี้ก่อนจะได้สวยหักตรงนี้ก่อน
ไม่พอพอได้ด้ามใช่ไหมตัดตัวนี้
หักนี่ เออหักตรงนี้อีก
ตัวนี้
อ่าแล้ว
อ่า
หัก
ก็กลับไป
หักตัวนี้นะ
กลับมา
เออกลับมาหัก
หัก หักรวมกัน
รวมกัน
หักรวมกัน
เออแล้วก็อีกอย่างเหมือนกันเหมือนเดิม
อันนี้อันนี้มันก็อ๋ออีกอย่างนะหักรวมกัน
อ่า เออตรงนี้ก่อน
อ๋อ
ทำบ้างก่อน
เอ้ยไม่ตั้งใจ
ทำบ้างก่อนใช่ไหม
นู่นคนดูก็ยัง
นะมัน มันเล่นน่ะมันมันเล่นจนมันมันเฮ้ย
มายุ่งอะไรกับชีวิตผม
หมุนก่อน
อ๋อหมุนก่อน
ยังไม่หมุนเนี่ย
เขากลัวเสียเวลา
อันนี้อันนี้มารวมกันใช่ไหม
อ่า
หมุนก่อน
ไม่นี่
มึงตั้ง
อ๋อรวมกันเลยโอเค
อืม
นั่นแหละมันไม่ตั้งใจเลยเห็นไหม
จับชั่วโมงนะชั่วโมงละสองพันตาม
เออนั่นแหละ
จะไม่ให้ยุ่งได้ไงนี่เจ้าของบ้านนะ
จับไปมากๆเออเออเออนั่นแหละมึงต้องกราบเท้า
เหรอโอ้ย ไปไปเรียนข้างนอก
<laughs>
นี่คิดเป็นนาที
เออ
มึง
เหมือนกัน
คิด
มา
หาที่เช่าเงินแล้วเนี่ย โอเคหมุนนี่นะ
ที่หลังมาที่เนี่ย
หาไปที่ไหน
มาที่นี่ท่านมีที่เช่ากระท่อมไปนะเอ้า
อ๋อมีอ๋อ
แต่งแต่งแต่งให้สวย
แต่จับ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 
อ่าสวยกว่าเก่าอยู่
โอเค
อ่าโอเคไหม
อันนี้อ๋อนี่ได้แล้วใช่ไหม
เออ
เออโอเคได้แล้ว
ได้แล้ว
อ๋ออยู่ที่มือเนี่ยต้องต้องใหญ่นิด
เออ เออ
อันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้อันนี้เล็ก
ดาบเหรอ
ได้
ไม่ใช่กระบี่
อันนี้ฮะ
อืมกระบี่ไร้เทียมทาน
กระบี่แต่ว่าต้องต้องทำเผื่อเขาจับ
อืม เพื่อเออ
อันนี้เล็กนิดนึง
เออ
อ่าสรุปแล้วอันนี้ต้องเล็กนิดนึงอัน
อืม
อืม
นี้ต้องยาวเผื่อจับ
อืมเออเวลาส่งแกก็จะส่งอย่างนี้นะ
เออ
อย่างนี้ เออ
เออไป
จะส่งอย่างนี้นะ
อ่ะเร็วเร็วอีกอันนึง
กินข้าวก่อนอ๋อ
ยังยังไม่จบ
ยัง
ก็อีดาบไง
ดาบดาบทำเป็นแล้ว
อืม
เอาดาบทำไปแล้วโอเค
ดาบท
เอาที่ไม่เอา
ไหนไหนชมให้ชมก่อน
ำดาบทำเป็นถ้าเป็น
เอาทำให้ชมก่อน
ทำให้ชมก่อน
สองอย่างอ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่งั้นไม่ให้ผ่าน
อืม
ผ่าน
ไม่งั้นคิดเพิ่มไม่ลดราคาให้ด้วย
อ๋อ
อ่ะรอบรอบนี้ไม่รอบนี้ไม่ต้องบอกนะ
อันนี้ไม่ต้องบอกอันนี้ชอบเขาเป็นแล้วมัน
เขาเป็นแล้วไม่บอกดีกว่า
อ่ะลอง
อืม
เป็นแล้ว
กูก็จะก็รักกูจะจะจะให้จังกูจะให้พรน่ะไม่ใช่อะไรถ้ามึงทำได้นะ
ใช่เหมือนเราเป็น ใช่ อ่า
อ่ะ
ทำไม่ได้เหรออาจารย์
ให้พรคนละแบบ
ก็เราบอก
จริงๆก็
ให้รวย
เป็นแล้วก็เหมือนเรา
รวย
เหมือนเรานี่แหละเหมือนเราเป็นมะเร็งแล้วเป็นแล้วก็ไม่ต้องบอก
<laughs>
ท่านดีนะมีอาจารย์คอย
เนี่ยมึงมึงมึงพูดอ่ะมึงพูดอ่ะถ้านัสซ่าอยู่อ่ะมึงมึงโดนเตะอ่ะ
อย่าไปคิดอะไรอย่าไปคิดมาก ชีวิตมันเหลือน้อยแล้ว
ที่มันมีเรื่องทุกวันมันไม่คิดเวลามันพูด
มันมันคิดอะไรเป็นคนที่ไม่คิดอะไร
อ่าดูดูดูปลายมันเหลือน้อยไปหรือเปล่าเผื่อลม
ไม่ใช่ ไม่น้อยไม่น้อยอันนี้ได้อยู่
ไม่น้อยนะ
รอบนี้จะไม่บอกไงให้แกไปของแกไป
ไม่บอกนะ
อันนี้อันนี้ได้อยู่ใช่
อ้าวเออเออ
อืมดูเลย
อันนี้ยังเป็นกระต่ายนะ
ครับ
เราเปลี่ยนจากกระต่ายก็เป็นยีราฟ
เออ
หนึ่งสอง
สี่อัน
สี่
โอ้มุกฤาษีเล่นไม่ได้แล้วงี้
อุ้ย
อืม
ผมก็เรียกท่านไม่ได้แล้วดิ
จริงๆเล่นได้กับปกติที่แล้ว
ไม่ถ้าเล่นสองคนมุกฤาษีน่ะ
มา มันนู่
แต่
เนี่ยแต่ผมผมบิดบิดเพื่อ
อ่า
เพื่อดันไม่ให้มันมันมันหมุน
เอาแล้วแต่แล้วแต่อ่า
นี่ นะ
แล้วมันจะสวยไหมล่ะ
สวยสวย
เออ
นั่นไปทักทำไมมันหลุด
<laughs>
โอ้ เมื่อกี้ก็จะม้วนเข้าอยู่แล้ว สวยสวยอยู่เพราะว่าบิดกันมันอันนู้นกันมัน
มันอะไร
มันมันไหลอ่ะ
เออ
อ่ะ
กันไหลกันไหล ตึงเลย
อย่างนี้กูว่าเด็กมารอแน่ เด็ก
เดี๋ยวเขาก็ไปซ้อมที่บ้านเขาไปโถ
เออเดี๋ยวไปซ้อม
เดี๋ยวก็ไปซ้อม
ไม่ มันมันมาในปีที่สองแล้วนะ
เออ
เออปีที่แล้วก็แค่นี้แหละ
เอา คนอายุยืนเนี่ยเขาก็มาเรื่อยๆมาทุกปีอ่ะ
เออเราต้องต้องรักกันไว้อย่าไป
เออคนอายุยืนไม่ใช่ว่ามาปีเดียวหน้าหายไปเลย
ปีหน้าหายตายไปเลยอ้าว
อืม
เออ
อย่างเงี้ยให้มันรู้เท่านี้ก่อนนะ
เออ
มันสามบ้อมที่หลุดไปแล้วแล้วก็เสียบ
เออ
นี่เป็นเป็นกระบะกระดาษ
อืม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 อ่า
อ่ะ
บัก
เออ
เจ้าข้าเจ้าข้ามือเจ้าข้าข้าต่อไปข้า
ให้มันงอหน่อยถ้าถ้าเป็นดาบแบบนี้ให้มันงอขึ้นนิดนึง เออแต่งให้มันนิดนึง
เออ
แล้วง่ายประเภท
อืม
ประเภททำง่ายแล้ว
อืม
ทำง่ายได้เร็วมาก
อะไร
เนี่ยดาบแบบเนี้ย
อืม
เชื่อเร็วมากนะ
อืม
เออ เนี่ยจะทำให้ดูเร็วมากดาบชุดนี้
อ่าตอนนี้เป็นการโชว์ความเร็วใช่ไหม
ได้โชว์ความเร็ว
แตกก่อนดูนะ
เด็กรอป๊อปป๊อปป๊อปโชว์ความเร็วอ่ะจะไปเอาดาบป๊อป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 อย่างนี้นะ
ป้าบป้าบ
อ่ะป๊อปป๊อปเสร็จแล้วปึ๊บอ่ะป๊อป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 อ่ะเร็วมากเอาไป
ป้าบ อ่า
เออโอเค
แต่เด็กไม่เอา เด็กไม่เอา
อ่าเดี๋ยวจะอธิบาย
อยากได้แบบนั้น จะเร็วไหม
แบบนี้นะถ้าไปงานจ้างนะเจ้าภาพไม่จ่ายตังค์
อ่ะ เดี๋ยว
ใช่
เออ
เออถ้าไปงานการกุศลโอเค
ได้ครับ
อืม
อ่า
เออ
แม้เด็กยังไม่เอาเลยอยากได้แบบนั้น
อ้าวตายห่าเลยแบตผมหมดเลย
ดาบมันนี่ง่ายไป เออ
<laughs> โอเคทีนี้กินได้แล้วข้าวไป
ได้ ไปกินข้าวก่อนแล้วก็
อืมเอามาถวายอาจารย์ก่อน
แล้วก็ถวายจานก่อน
ซื้อน้ำแข็งมาด้วยป่ะเนี่ย